วันนี้เราอยู่ วันนี้ผมมาอยู่ที่เกาะทะลุครับ อำเภอบางสะพานน้อยครับ มาชมธรรมชาติความสมบูรณ์ ของธรรมชาติครับ เข้ามาแล้วพูด พูดคุยทักทายกันนะครับ สวัสดีครับนะ หนึ่งท่านแรกที่เข้ามาแล้วเนาะ ผมก็เพิ่งครั้งแรกครับที่มาไลฟ์ใน เพจ เฟซบุ๊ก เอ๊ย เพจยูทูบ สงสัยช่วงนี้ คงจะเล่นน้ำกันอยู่แน่ ๆ เลยครับ ท่านผู้ชมไม่มีเข้ามาเลย งั้นเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพแล้วก็ ทำเป็นวิดีโอไว้ให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ